นายเนติวิทย์วันนี้อายุ 25 ปี เกิดวันที่ 10 กันยายน 2539 เป็นลูกชายคนสุดท้องของครอบครัวเจ้าของร้านขายของชำ เกิดและโตที่สมุทรปราการ จบมัธยมศึกษาจากนวมินทรราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นายเนติวิทย์เรียนปี 5 และคณะรัฐศาสตร์ จงใจลงวิชาเรียนน้อยๆ เพื่อให้จบช้าๆ เพราะอะไรท่านผู้ชม ก็เพราะจะได้มาทำกิจกรรมเพื่อสร้างความสั่นสะเทือน และหาเรื่องที่จะล้มล้างประเพณีต่างๆ ที่จุฬามีมาแต่การก่อน จงใจจริงๆ สมัยที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่สมัยที่เป็นนักเรียนอยู่เคยให้สัมภาษณ์บอกเมืองไทยไม่ควรจะเรียนทางด้านโน้นทางนั้นควรจะเน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ฟิสิกส์แล้วทำไมตัวคุณเองไม่เรียนล่ะเสือกไปเรียนรัฐศาสตร์การปกครองคุณมีวาระแอบแฝงคุณมีไอ้พวกไอ้เฒ่าทั้งหลายหรือวัยกลางคนคุณไปยึดถือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นไอดอลของคุณใช้ไม่ได้คือคุณจะทำอะไรก็ตามนี่นะคุณทำไปเถอะแต่คุณมาเล่นงานสัญลักษณ์ของพระเกี้ยวซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 5 ที่เขาทำกันมาตั้งนานแล้วเพื่อแสดงความกตัญญูรู้คุณคนว่าจุฬาเกิดขึ้นมาได้เพราะรัชกาลที่ 5 กันยายน 2563 คุณออกมาคัดค้านการย้ายศาลเจ้าแม่ทับทิมในที่ดินของจุฬาอ้างว่าเพื่อช่วยปกป้องชุมชนและสร้างกระแสปั่นแฮชแท็กระหว่างศาลเจ้าแม่ทับทิมกับตราพระเกี้ยวต่างตรงไหนไม่ได้ต่างกันศาลเจ้าแม่ทับทิมคนศรัทธาคนเชื่อถือตราพระเกี้ยวคนก็ศรัทธาและเชื่อถือเพราะว่าเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณคนว่าจุฬาเกิดขึ้นได้เพราะรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์ท่านพระราชทานตราพระเกี้ยวให้เข้าใจบ่ไอ้หำน้อยเขาบิดเบือนเขียนประวัติศาสตร์ใหม่อ้างว่าจุฬาเกิดได้เพราะคณะราษฎรมาอีกแล้วท่านผู้ชมมาอีกแล้วไอ้2475กับจอมพลป.พวกนี้เนี่ยกับพวกกลุ่มเด็ก3นิ้ว3กีบผมเคยพูดมาแล้วว่าเชิดชูคณะราษฎรจอมพลป.จริงแต่ผมเอาหลักฐานมาให้ท่านผู้ชมดูแล้วไม่ใช่หรือว่าไอ้คณะราษฎร2475เนี่ยคือคณะโจรปล้นสมบัติราชวงศ์จักรีมาแจกจ่ายกันเองยึดอำนาจมาได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเอาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นของประชาชนต้องยึดเอามาแจกจ่ายจริงๆเอามาให้พวกคณะราษฎรยึดอำนาจแย่งชิงถ่ายเทเป็นของตัวเองผมเอาหลักฐานให้ดูแล้วผมเคยพูดไปแล้วตอนที่61ท่านผู้ชมไปดูได้วันศุกร์ที่27พฤศจิกายน 2563 เกือบปีแล้วผมพูดมาแล้วจอมพลป.ที่เป็นไอดอลของนายเพนกวินแกนนำกลุ่ม3นิ้วผมเคยเปิดข้อมูลดูแล้วว่าพอเขายึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ไปยึดทรัพย์สมบัติของรัชกาลที่ 7 ไม่ว่าจะเป็นวังสุโขทัยซึ่งเป็นทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นของขวัญวันแต่งงานแม้แต่เครื่องสำอางของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 จอมพลป.ยังหยิบฉวยเอาให้เมียตัวเองมาใช้ 16 สิงหาคม 2563 ปีที่แล้ว กลุ่มนายเพนกวินรุ้งปนัสยากับกลุ่มเยาวชนปลดแอกกำลังมีกระแสสูง ก็เลยมีคณะจุฬาเคลื่อนไหวเปลี่ยนสัญลักษณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นจากพระเกี้ยวเป็นว่าวจุฬาคุณบ้าไปแล้วยังไงตอนนั้น เป็นการล้อเลียนลบหลู่พระเกียรติแห่งสถาบันกษัตริย์เชิดชูคุณูปการและจอมพลป.มีข้อความล้อมด้วยนะว่าณที่นี้คณะราษฎรได้ยกให้แก่มหาวิทยาลัยเพื่อก่อเกิดประโยชน์แก่การศึกษาของชาติ คนที่มีส่วนผมไม่อยากจะพูดถึงคนนี้เพราะเขาเสียชีวิตไปแล้ว คือนายสุธาชัยยิ้มประเสริฐอดีตอาจารย์อักษรศาสตร์จุฬาเนื้อหาตอนหนึ่งนายสุธาชัยเขียนว่าเดือนตุลาคม 2482 รัฐบาลคณะราษฎรได้ผลักดันให้ออกพระราชบัญญัติโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่บริเวณตำบลปทุมวันอำเภอปทุมวันจากถนนพระราม 1ถึงพระราม 4 เนื้อที่ 1,196 ไร่ 32 ตารางวาให้เป็นทรัพย์สินเพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยทั้งหมดนี่เป็นความพยายามจะรื้อประวัติศาสตร์มาเขียนใหม่เพื่อเชิดชูคณะราษฎรเอาอีกละโดยการบอกว่าจุฬานั้นเกิดขึ้นได้เพราะคณะราษฎรไม่ใช่ในหลวงรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 แล้วประเสริฐตราพระเกี้ยวพร้อมกับเปลี่ยนตราใหม่โดยเขียนคำรอบวงกลมตราว่าวจุฬาณที่นี้คณะราษฎรได้ยกให้แก่มหาวิทยาลัยเพื่อก่อเกิดประโยชน์แก่การศึกษาของชาติไอ้คณะราษฎรยำเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการตั้งจุฬาเลยแม้แต่นิดเดียวนะผู้ชมแม้กระทั่งไอ้เว็บไซต์ประชาไทยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเงินทองจากองค์กรในฝรั่งชื่อ NED ซึ่งเป็น CIA ภาคพลเมืองเข้ามาปั่นป่วนประเทศไทยยังเสือกอ้างคุณูปการที่สำคัญที่สุดของคณะราษฎรและจอมพลป.เปิดเอกสารว่าเป็นคนที่มอบที่ดินให้จุฬาท่านผู้ชมครับเรามาดูข้อเท็จจริงที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ 23 มีนาคม 2459 รัชกาลที่ 6 ได้ทรงออกโฉนดที่ดินให้กับพระองค์เองเป็นโฉนดที่ดินฉบับที่ 2057 และ 2058 และ 2059 ที่ดินทั้ง 3 โฉนดนี้มีผู้เช่าครอบครองอยู่แล้วสมัยก่อนยังไม่มีโฉนดที่ดิน 3 แปลงของจุฬานี้ตกทอดจากรัชกาลที่ 6 มาถึงรัชกาลที่ 8 ปรากฏหลักฐานสารบัญจดทะเบียนว่าเมื่อวันที่นี่เขาจดทะเบียนไว้แล้วนะเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2478 พระองค์ทรงให้จุฬาเช่าที่ดินเป็นระยะเวลา 30 ปีแต่พอถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2483 จอมพลป.ก็โอนเปลี่ยนนามผู้ถือเป็นกระทรวงการคลังสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์และวันเดียวกันจุฬาก็ทำสัญญาเลิกเช่าและกระทรวงการคลังก็ให้ที่ดิน 2 แปลงนี้แก่จุฬานี่คือข้ออ้างเขาในความจริงปรากฏเป็นเอกสารที่สำคัญคือที่ดิน 1,309 ไร่ของจุฬาคือที่ดินจากพระคลังข้างที่สมบัติของรัชกาลที่ 6 ที่ทรงยกให้มหาวิทยาลัยเพื่อจัดการสอนเพื่อลูกหลานคนไทยทุกคนไม่ใช่คณะราษฎรยกให้จุฬาเพียงแต่การโอนย้ายที่ดินจากที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปให้จุฬานั้นเกิดขึ้นในสมัยจอมพลป.พระองค์ท่านยกให้ก่อนแล้วแต่ขบวนการโอนย้ายที่ดินเกิดขึ้นในสมัย ของจอมพลป.ซึ่งทำหน้าที่อะไรท่านผู้ชมรับสนองพระบรมราชโองการเท่านั้นเองไม่ใช่ความคิดของจอมพลป.วีรบุรุษมหาโจรของพวกเพนกวินผมยังมีหลักฐานสำคัญมากๆอีกชิ้นหนึ่งเป็นเอกสารที่ผมไปค้นมาจากหอประวัติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฮ้ยไอกรรมการสโมสรนิสิตนักศึกษา 29 คนเนี่ยพวกมึงเข้าไปหอจดหมายเหตุบ้างได้ไหมแทนที่จะมานั่งประชุมกันและตัดสินใจโดยที่ไม่มีข้อเท็จจริงนี่มาเรียนจุฬาได้ยังไงอะโง่บัดซบเลยโดนเขาปั่นหัวโดนเขาครอบงำเอกสารฉบับนี้มีความยาว9หน้าผมจะสรุปใจความสำคัญให้ 1 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาซึ่งจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 5 พระองค์ท่านมีพระราชปรารภมานานแล้วมีพระราชปรารถนามานานแล้วที่จะจัดตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นสำหรับสถานอุดมศึกษาชาวไทยแต่ยังติดขัดในสมัยพระองค์ที่ยังดำเนินการให้สำเร็จตามพระราชประสงค์นั้นมิได้มาถึงสมัยพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนของรัชกาลที่ 5 ซึ่งทรงสถาปนาจากโรงเรียนมหาดเล็กขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยพระราชทานนามว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยข้อที่ 2 เพื่อให้มหาวิทยาลัยนี้ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศดำเนินการลุล่วงไปได้ดีจึงได้พระราชทานฟังให้ดีๆนะไอ้กรรมการ 29 คนเนี่ยอบจ.จึงได้พระราชทานเงินส่วนเหลือจากราษฎรที่เรี่ยไรกันสร้างพระบรมรูปทรงม้าตอนนั้นรวมทั้งดอกผลเป็นเงิน 982,672 บาท 47 สตางค์เงิน 900,000 กว่าบาทเมื่อ100 ปีที่แล้วมันเท่าไหร่ปีนี้คุณนึกดูเลยหลายร้อยล้านเป็นพันล้านพระองค์พระราชทานเป็นทุนสำหรับการปลูกสร้างมหาวิทยาลัยแล้วสร้างในมหาวิทยาลัยบนพื้นที่พระคลังห้างที่มีเนื้อที่ 1,309 ไร่ทิศเหนือจดสระประทุมทิศใต้จดถนนหัวลำโพงทิศตะวันออกจดถนนสนามม้าทิศตะวันตกจดคลองสวนหลวงโปรดเกล้าให้จารึกเรื่องนี้ลงในศิลาพระฤกษ์พร้อมรูปถ่ายและแผนที่อาณาเขตและได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการสำหรับมหาวิทยาลัยนี้เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2458 เป็นรูปรัชกาลที่ 6 ทรงวางศิลาฤกษ์ตึกบัญชาการจุฬาวันที่ 3 มกราคม 2558 ส่วนจอมพลป.เกิดที่จังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2440 เท่ากับว่าตอนนั้นจอมพลป.เพิ่งจะ 48 ปีเองรัชกาลที่ 6 ท่านทรงวางศิลาพระฤกษ์มอบที่ดินให้กับจุฬาลงกรณ์ไปละในขณะจอมพลป.อายุแค่ 18 ปีข้อที่ 3 การที่ได้พระราชทานเงินทุนให้แก่มหาวิทยาลัยก็ดีการที่ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตกำหนดที่ดินไว้เป็นเขตมหาวิทยาลัยก็ดีรวมทั้งการได้พระกรุณาโปรดเกล้าให้จารึกกระแสพระบรมราชโองการนี้บรรจุลงไปในศิลาพระมหาฤกษ์ด้วยมีพระราชปณิธานที่เห็นความดีงามของมหาวิทยาลัยนี้ที่จะเป็นพระราชอนุสาวรีย์อันใหญ่และถาวรทำให้เกิดประโยชน์ประเทศชาติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านยังมีเงินกองทุนที่ภาษาอังกฤษเรียก endowment ประกอบด้วยเงินที่ดินทรัพย์สินอื่นอาจนำไปใช้ประโยชน์จัดผลประโยชน์มาสะสมให้กับดำเนินกิจการโดยลุล่วงไปด้วยดีเพราะฉะนั้นแล้วข้อที่ 4 ความเป็นมาของที่ดินส่วนพระองค์ 1,309 ไร่ที่รัชกาลที่ 6 มีพระบรมราชานุญาตเป็นที่ตั้งมหาวิทยาลัยและจัดหาผลประโยชน์มาบำรุงการศึกษาของจุฬาเป็นข้อยืนยันและเป็นหลักฐานหนักแน่นว่าเป็นพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ต้องการพระราชทานที่ดินให้แก่มหาวิทยาลัยเพื่อได้ใช้ที่ดินนี้เป็นถาวรตลอดไปหากแต่ยังติดขัดอยู่ด้วยการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังต้องการใช้ที่ดินแปลงนี้ในบัญชีเลี้ยงชีพบาทบริจาริกาในรัชกาลที่ 5 อย่าเพิ่งถอนที่ดินซึ่งเป็นทุนนี้ไปพระราชทานให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใดเป็นสิทธิ์ขาดเว้นแต่จะจัดที่ดินแปลงนี้ที่มีประโยชน์เสมอกันมาลงไว้ในบัญชีเป็นการแลกเปลี่ยนจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อครั้งยังเป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนใช้ที่ดินตั้งเป็นสถานการศึกษาได้ในรัชสมัยที่รัชกาลที่ 8 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอพระราชทานเพิกถอนสัญญาเช่าที่ดินและขอรับพระราชทานที่ดินนั้นเป็นกรรมสิทธิ์เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระรัชกาลที่ 6 แต่ยังติดขัดที่เงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตามพระบรมราชโองการของรัชกาลที่ 5 ว่าให้เก็บไว้ก่อนให้คนที่อยู่ปัจจุบันนั้นสามารถจะทำหากินได้ก็เลยจำเป็นต้องตรากฎหมายพระราชบัญญัติโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตำบลปทุมวันให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2482 เพื่อรับรองกรรมสิทธิ์ที่ดินส่วนพระองค์แปลงนี้เป็นของจุฬาลงกรณ์อย่างสมบูรณ์นั่นแหละคือการบรรลุผลที่รัชกาลที่ 6 พระองค์ทรงตั้งปณิธานไว้สรุปท่านผู้ชมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถานศึกษาจัดตั้งตามพระราชประสงค์รัชกาลที่ 5 ซึ่งทรงปรารถนามานานแล้วรัชกาลที่ 6 สานต่อจนสำเร็จเงินก่อตั้งมหาวิทยาลัยรัชกาลที่ 5 พระราชทานออกไปให้ 900,000 กว่าบาทเกือบล้านบาทพระราชทานที่ดินกำหนดเขตมหาวิทยาลัยกรุณาโปรดเกล้าให้บรรจุแผนที่อาณาเขตโรงเรียนไว้ในศิลาพระฤกษ์ด้วยแสดงว่ามอบให้แล้วถึงกับขั้นบรรจุกำหนดเขตเลยอยู่ในศิลาพระฤกษ์เพราะฉะนั้นแล้วจอมพลป.กับคณะราษฎรจึงเป็นเพียงผู้ท่านผู้ชมครับรับสนองพระบรมราชโองการเท่านั้นเพราะการที่ไอ้พวกสันขวานทั้งหลายมาอ้างว่าคณะจุฬาว่าคณะราษฎรยกที่ในจุฬาแท้จริงแล้วท่านผู้ชมคือการต้องการดิสเครดิตสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นไม่มีหาอะไรเลยเพราะหลักฐานที่ผมว่ามาข้างต้นนั้นมันชัดเจนมีทั้งเอกสารทางประวัติศาสตร์หลักฐานบุคคลรวมทั้งภาพถ่ายเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ชื่อสุธาชัยยิ้มประเสริฐกับคณะจุฬารวมทั้งเว็บไซต์ประชาไทยนั้นโง่งี่เง่าถูกเขาหลอกนอกจากถูกเขาหลอกแล้วยังถูกจัดเป็นพวกไร้ความกตัญญูรู้คุณคนซึ่งเป็นคุณธรรมจริยธรรมขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์อีกด้วยท่านผู้ชมครับนี่คือข้อเท็จจริงท่านผู้ชมคณะกรรมการสโมสรนิสิตจุฬารวมทั้งนายเนติวิทย์29 คนนี่คือความจริงเรียนมาได้ยังไงเนี่ยจุฬาโง่งี่เง่าเจตนาร้าย28 คนเนี่ยโดนครอบงำโดนชักจูงมาในทิศทางที่ผิดหมดใครเป็นพ่อแม่สั่งสอนบ้างได้ไหมไอเด็กพวกนั้นน่ะ